ขออนุญาตลงไปเวียดหาทุกคนนะพี่นะ พี่เป็นอะไรมา
ตาต้อหินต้อกระจกแล้วก็กระดูกทับเส้น
เป็นไร พี่ผู้หญิงเป็นไร หมอแล้วพี่ผู้ชายเป็นไร
ไอไอ
ผู้ชาย
ไอไม่หาย
มาอัดพลัง
เห็นตาฝ้าฟางอาชีพขับรถแล้วมันลำบาก ทำให้เต็มที่เลยครับผมอยากหาย
เอา ตาก่อนมา หลับตา เอาหลับตา ไอ้อ่ะใครอ่ะตาดำไปเลยก็ได้นะ หลับตาไป คนละสามร้อยทุกคนเลยติดบน ขอแก้บน เป็นตู้ชำระหนี้สงฆ์
อัดเสียงเหรอ
จำไว้แต่ละคนนะ อันนี้
อัดเสียงอัดเสียง
อ๋อเสียงเสียง
ผมก็จำไม่ได้
ติดบน ติดบน สามร้อยตู้ชำระหนี้สงฆ์ หยอดปึ๊บบอกขอแก้บน
ก็ตู้ค่าน้ำค่าไฟใช่ไหม
จบ ไม่ใช่ตู้ชำระหนี้สงฆ์ เขาจะเขียนชำระหนี้สงฆ์ถ้าไม่มีเราใส่ซองเงินชำระหนี้สงฆ์ให้หยอด ตู้ค่าน้ำค่าไฟก็ได้ อ่ะติดบนเป็นที่ไหนนะอ่า ดูสิดีขึ้นไหม หันหลังไป เออเอาที่ผมทำตาตาใครพี่
ตาผม
ดูสิดูดูดีขึ้นไหม
ยังครับยัง
อ่า มันเป็นยังไงใส่แว่นดู
มัน มันฝ้าฟาง
ใส่แว่น อ่ะพี่ดูเป็นไง
มันมันยังไม่ชัดนะ
ยังไม่ชัด สงสัยต้องเท้าซะละมั้งเออมา
แล้วเต็มที่เลย
เอาเท้ามา นอน
พระต้องถอดไหม
ไม่ต้องถอด
ถอดเดี๋ยวก่อน
นอนหงายเลยค่ะ
เออหงายเลย
ถอด ถอดแว่นตาด้วยนะคะ
เออขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
ได้ครับเต็มที่เลยผมอยากหาย
ไม่ถือนะ โอเค อ่ะไม่ถือผมทำ
รถนี่มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
เอาลุกขึ้นก่อนพี่ตอนแรกดูขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนว่ามองเห็นได้ขนาดไหน
พี่ลุกขึ้น
ก็
เนี่ย
มันมัวไปหมดนะครับ
เป็นเนี่ยขาตั้งอ่ะ
แต่แต่ก็เห็น
โอเค นอนเลย นอน
ขาตั้งอ่ะ
เอาขออนุญาตนะ หลับตา
หลับตาหน่อย
เอา เดี๋ยวไปทำบุญสามร้อยนะทุกคนนะ
ครับ
อ่ะพี่ดูเป็นไงโล่งยัง
ยังเลยครับ
ใส่แว่น เออ เป็นยังไง
ยังฮะยัง
ฮะ
ยัง ยังดื้ออยู่
ดูให้ดี ค่อยๆดูใจเย็นๆ เพราะเอ็นมันดีแล้วนี่เอ็นมันขาดไง
อืม
เข้าใจไหมเอ็นขาดผมเสกเข้าไปแล้วไม่มีอะไรแล้วนะ
อืมงั้นเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นนะ
เออเอาลองนอนดูอีกรอบก็ได้เอา
อ่า
ดูนะค่อยดูนะเออ รับตา จะทำบุญกันวันไหน ภายในวันสองวันเรียบร้อยไหม โอเคนะ อ้าวป๋าจะทำบุญวันไหน
ในวันสองวันนี้แหละ
โอเค ดู เป็นไง
ครับก็ก็พอได้อยู่ฮะ
ได้อยู่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมาหน่อยฮะ
ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ก็สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าเป็นหนักนะน่ะ
แล้วเป็นหนักครับ
เป็นอะไรมา
ต้อหินนะ
อ๋อต้อหินใช้เวลา
ครับ
ต้อหินมันบอดได้นะ
ครับ
แต่นี่มันดีขึ้นมาระดับหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะวันหลังมาซ้ำได้ ต้อหิน
มันเป็นกระดูกทับเส้นนะ
เออเอาไปทำงูพญานาค พญานาคดำเจ้ากรรมทั้งหมดจำได้นะผมพูดครั้งเดียวนะ งูพญานาคดำเจ้ากรรมทั้งหมดเอา ข้างหลังมา เอาขออนุญาตเอาเท้าเคาะหน่อยนะเป็นตรงไหนปวดตรงไหน
ปวดข้างขวามากกว่า
โอเคเคาะนะ
เป็นแบบนั้นก็ได้ ปากกา ปากกาอยู่ไหน
เอ้าเดิน ลุกเลย เป็นไง
ก็ยังปวดอยู่หน่อยตรงเนี้ย
อ่ะปวดหน่อยแล้วดี
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เบาแล้วดีขึ้นไหมอ่ะ
มันก็ ดีขึ้นมาหน่อยครับ
ดีขึ้นหน่อยแล้วดีแล้ว เอาแค่หน่อยๆไปทำบุญไป <laughs> เอามา
ได้เลย
ไปได้ ไม่ไร
น้ำมูกไหลไม่หยุด
เอาข้างหลังมา น้ำมูกไหลอย่างเดียวเหรอ
ยัง
กินขมิ้นชันสิ รู้จักขมิ้นชันไหม ไปเอาขมิ้นชันมากินนะมีหลายร้านเลยนะซื้อข้างนอกอ่ะเนาะ
กินอะไรไม่หาย
เคยกินยัง
กินนะครับกินมาหลายอย่าง
อ๋อมันต้องทำอุทิศเจ้ากรรมนายเวรหน่อยดิ
งูพญานาค ครับ
ต้องไปทำบุญก่อนนะ ทำบุญ
ครับก็ไม่ต้องเขา ออกไว้ไม่ใช่เหรอเออ
เออ จำได้
เออ
มันลืม
ออกไว้ก็แล้วกัน
คุณชุติมา คุณชุติมา คุณชุติมาอยู่ไหน
วันนี้งูสามเลย ไปตีงูมาเหรอ
มากี่คน
ไม่มีงูตั้งสามตัวน่ะ
ดูดวงกับ
ไม่เคยตี
ตีงูเปล่า ตีงูมาหรือเปล่า
ไม่เคยเคยแต่เตะงูตาย
นั่นหนักเลยนะ เออเหมือนกันทำบุญให้งูแล้วกันนะ งู พญานาคพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนั่นแหละนั่นน่ะต้นเหตุทำให้เราเป็นอย่างนี้ไง
เออเรื่อง
ที่เราบอกเราเป็นนู่นเป็นเนี่ย มันต้องมีต้นเหตุเข้าใจความหมายต้นเหตุไหม เราต้องรู้ว่าผีอะไรสิงทำให้เราร่างกายเป็นอย่างนี้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น เรากินอะไรแต่เจ้ากรรมเขาไม่ได้ออกจากตัว วิธีจะทำให้เจ้ากรรมออกจากตัวทำไง
ทำงาน
ต้องไปทำบุญให้เขาไหม
ทำ
ทำที่วัดใช่ไหม
ครับ
พี่เชื่อไหมเราทำที่วัดเจ้ากรรมก็ชอบไหม
ไม่ตอบ
ชอบไหม
แล้วก็
ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรน่ะ
ครับ
ฮะ
ชอบครับ
ชอบเลย
ชอบไหม
ชอบ
แต่ทีนี้เราต้องสื่อได้ก่อนว่าเจ้ากรรมอะไร
ผม
อย่างเงี้ยเขาเป็นงู เข้าใจไหม
ครับ
เนี่ยเจ้ากรรมเขาเป็นงู เขาต้องเกี่ยวข้องกับงูมาแน่และพี่เขาบอกเขาเตะงูตายถูกต้องไหม
ครับ
เออแล้วก็ไปทำบุญให้งู เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมที่เราทำให้เขาตายเพราะมาสิงเราทำให้ร่างกายเราไม่ดีไง เข้าใจไหมนี่คือเอาต้นเหตุให้จบเลยถูกต้องไหม
ครับ ครับ
เอออ้าวไม่มีแล้วที่แผลให้แล้วนะน่าจะเบาๆลง เออ ดูดูนะ เอาของพี่เป็นไร
หัวเข่าครับ
หัวเข่ามามาเคาะให้
หัวเข่าเกาตรงนี้เป็นเกา
เกา เออ ถ้า
เวลา
เกาไม่เป็นไรแต่ถ้าเก๋าก็ต้องกินทันที <laughs> เก๋าไม่เป็นไรอย่าเก๋าแล้วกันเก๋ากินทันทีเลย
ครับ
ชอบไหมปลาเก๋าชอบไหมชอบกินไหม
นิดนึงนะครับ
อ้าวพี่ลองเดินดูโล่งไหม นี่เป็นขวาน อันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยรู้จักไหมวัดโกสิตาราม
อายุ
ใจอยู่ไหม เนี่ย ขวานหลวงพ่อกวยรุ่นแรก เดี๋ยวถามองค์ เอาง่ายๆเลย อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดจบไหม
ทำไปแล้ว
เออได้ไม่ต้องพูดองค์ไหนองค์ไหนละเดี๋ยวจำไม่ได้กันอีกอ่ะใช่ไหม
ชื่ออะไรคะ
ให้ผมไปให้ไปทำคนละสามร้อยอุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
ได้
ในตู้ชำระหนี้สงฆ์นะ
อืม
ดูเคลื่อนทั้งสามท่อนเนี่ยไปทำอะไรมา
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดินดูลงยัง
มันยังชา
โดนทุบสถาน
หายเจ็บหรือยัง แต่ชามันคนละเรื่องดูที่ว่าก้มลงแล้วมันเจ็บมันปวดอยู่ไหม
เหมือนจะดีขึ้นนะ
เนี่ยเหมือนทำไมเราคิดว่าเหมือนมันจะดีขึ้น
คือมันมันยังมีชาผสมด้วยมันเลยแบบ
เดินดูสิเดินให้ให้หายนิ่งๆก่อน
อืม
เออ เดินให้นิ่งๆก่อน เออ เป็นไง
จำไว้ชื่อคุณอะไรคะ
เอาความรู้สึกตัวเอง ถ้ามัน
มันยังปวดอยู่นิดๆอ่ะ
ถ้ามันไม่เจ็บไม่ปวดถ้ามันไม่เจ็บไม่ปวด
นั่งก่อนนั่งก่อน
ก็คือจบแล้ว
นั่งมุมนี้นะนั่งมุมนี้นะ
ปวดนิดๆแสดงว่ามันโล่งไปเยอะแล้ว ถูกต้องไหม
นั่งมุมนี้ค่ะ
ใช่ไหม ศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ศูนย์ถึงร้อย น่าจะสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง
เอานอกนั้นไปทำบุญเอา ไม่มีอะไรหรอก ทำบุญคนละสามร้อยนะ อุทิศเจ้ากรรมทั้งหมดไม่มีอะไรแล้ว ว่างก็มาซ้ำได้ <laughs> โชคดีนะ เอามนไหม มนมนรวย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 เยอะรวยเยอะเอาเสกให้รวยดิ เอาตั้งใจเสกอยู่แล้ว เออตั้งใจเสกให้อยู่แล้วรวยกันทุกคนนะ เอารวยแล้วรวยแล้ว